ส่งความสวยมอบความงามกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการนำเสนอผ้าถุงทอมือสีสวยๆอีกแล้วนะครับ สีนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวยกลายมุกนะครับ เป็นมุกไขว้มุกขาเปียผสมมุกลูกแก้วนะครับ ตัวสีดำดำสนิทเลยนะครับ ส่วนเอวซิ่นก็จะเป็นโทนสีแดงๆนะครับ เราเป็นงานทอมืองานคุณภาพเลยนะครับ คัดเกรดมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวสีดำ ส่วนตีนซิ่นนะครับ เราไปดูนะครับ เชิงด้านล่างเราเรียกว่าเชิงไหมลายดอกเกล็ดถวานะครับ ก็จะเป็นการใช้ไหมเทียมในการทอลวดลายนะครับ เป็นลายดอกเกล็ดถวา สีเหลืองอร่ามเลยนะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ